สอง สังกิจจชาดกว่าด้วยสังกิจจฤาษี พระศาสดาทรงปรารภพระเจ้าอชาตศัตรูผู้ทำปิตุฆาต จึงตรัสสังกิจจชาดก นี้ว่า หกสิบเก้า ลำดับนั้นคนเฝ้าสวนเห็นพระเจ้าพรหมทัต ผู้ทรงเป็นจอมทัพประทับนั่งอยู่ จึงได้กราบทูลเท้าเธอให้ทรงทราบว่า พระองค์ทรงเอ็นดูท่านผู้ใด เจ็ดสิบ ท่านผู้นี้คือสังกิจจฤาษีผู้ได้รับสมมุติว่า เป็นคนดีกว่าฤาษีทั้งหลายได้มาถึงแล้ว ขออัญเชิญพระองค์รีบเสด็จออกไปพบ ท่านผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่โดยด่วนเถิดพระเจ้าข้า เจ็ดสิบเอ็ด ลำดับนั้นพระราชาผู้จอมทัพ รีบเสด็จขึ้นประทับราชรถที่เตรียมไว้แล้ว มีหมู่มิตรและอมาตย์ห้อมล้อมได้เสด็จไปแล้ว เจ็ดสิบสอง พระราชาผู้ทรงผดุงรัฐให้เจริญแก่ชาวกาสี ทรงเก็บราชกุฏภัณฑ์ห้าประการ คือหนึ่ง พัดวาลวีชนี สอง กรอบพระพักตร์ สาม พระขัน สี่ เศวตฉัตร ห้า ฉลองพระบาท เจ็ดสิบสาม พระราชาทรงวางเบญจกกุฏภัณฑ์ไว้อย่างปกปิดแล้ว เสด็จลงจากราชยาน ทรงดำเนินเข้าไปหาสังกิจจฤาษี ซึ่งนั่งอยู่ณ ทายปัสสะอุทยาน เจ็ดสิบสี่ พระราชาพระองค์นั้นครั้นเสด็จเข้าไปหาแล้ว ทรงบันเทิงอยู่กับฤาษีสนทนาปราศัย พอเป็นที่ระลึกถึงกันและกันแล้วเสด็จเข้าไปณที่สมควร เจ็ดสิบห้า ประทับนั่งณที่สมควรแล้ว เมื่อทรงเห็นว่าเป็นการอันสมควร จึงทรงสอบถามถึงกรรมอันเป็นบาปว่า เจ็ดสิบหก โยมขอถามท่านสังกิจจฤาษีผู้ได้รับสมมุติว่า เป็นคนดีกว่าฤาษีทั้งหลายซึ่งนั่งอยู่ณทายปัสสะอุทยาน ห้อมล้อมไปด้วยฤาษีว่า เจ็ดสิบเจ็ด คนผู้ประพฤติล่วงธรรมทั้งหลายเหมือนโยมผู้ประพฤติล่วงธรรม ละไปแล้วจะไปสู่คติอะไร ขอพระคุณเจ้าจงตอบเนื้อความที่โยมถามเถิด เจ็ดสิบแปด สังกิจจฤาษีได้กราบทูลพระราชาผู้ทรงผดุงรัฐให้เจริญแก่ชาวกาสี ซึ่งประทับนั่งณทายปัสสะอุทยานว่า ขอถวายพระพรมหาบพิตร ขอพระองค์ทรงสดับคำของอาตมภาพ เจ็ดสิบเก้า ผู้ใดพร่ำสอนบอกหนทางแก่คนเดินทางผิด ถ้าเขาพึงทำตามคำของผู้นั้น เขาก็ไม่พึงถูกน้ำตามฉันใด แปดสิบ ผู้ใดพร่ำสอนธรรมแก่ผู้ปฏิบัติธรรมผิด ถ้าเขาพึงทำตามคำสอนของท่านผู้นั้น เขาก็จะไม่พึงไปสู่ ทุคติฉันนั้นเหมือนกัน ฤาษีโพธิสัตว์กราบทูลพระราชาต่อไปว่า แปดสิบเอ็ด ข้าแต่มหาราช ธรรมชื่อว่าเป็นทางที่ปลอดภัย ส่วนอธรรมชื่อว่าเป็นหนทางที่ไม่ปลอดภัย เพราะว่าอธรรมนำสัตว์ไปสู่นรก ส่วนธรรมยังสัตว์ให้ถึงสุคติ แปดสิบสอง ข้าแต่มหาบพิตร คนผู้ประพฤติล่วงธรรมทั้งหลายมีชีวิตไม่ราบรื่น ตายไปแล้วไปสู่คติใดในนรก ขอพระองค์ทรงสดับการล่วงถึงนรกเหล่านั้นของอาตมภาพเถิด แปดสิบสาม คือหนึ่ง สันวีวนรก สอง กาลสุตตนรก สาม สังคาตนรก โรรุวนรก สอง คือ ในวงเล็บ สี่ ชาละโรรุวนรก ห้า ทูมะโรรุวนรก หก ตาปนะนรก เจ็ด ปตาปะนรก แปด อเวจีมหานรก แปดสิบสี่ นรกแปดขุมเหล่านี้บัณฑิตกล่าวว่า เก้าพ้นไปได้โดยยาก เกลื่อนกลนไปด้วยเหล่าสัตว์ผู้มีกรรมหยาบช้า แต่ละขุมแต่ละขุมมีอุสธนรกสิบหกขุมเป็นบริวาร แปดสิบห้า เป็นนรกที่โหดร้าย เผาผลาญเหล่าสัตว์ผู้ตระหนี่เหนียวแน่นให้เร่าร้อน เป็นมหาภัย มีเปลวไฟลุกโพลง หน้าขนพองสยองเกล้า หน้าสะพึงกลัว มีภัยเฉพาะหน้า มีแต่ทุกข์ แปดสิบหก มีสี่มุม มีประตูสี่ด้าน จัดไว้เหมาะสมตามสัดส่วน มีกำแพงเหล็กล้อมรอบ มีเหล็กครอบไว้ด้วย แปดสิบเจ็ด ภาคพื้นของนรกเหล่านั้น ล้วนแต่เป็นเหล็ก มีไฟลุกโชน มีความร้อนแผ่ซ่านไปตลอดร้อยโยชน์โดยรอบ ตั้งอยู่ในกาลทุกเมื่อ แปดสิบแปด คนผู้กล่าวล่วงเกินฤาษีทั้งหลายผู้สำรวมผู้มีตบะเหล่านั้นย่อมตกนรกมีเท้าชี้ขึ้นเบื้องบนมีศีรษะปักลงเบื้องล่าง แปดสิบเก้า คนเหล่านั้นมีปกติกระทำกรรมหยาบช้า มีความเจริญถูกขจัดแล้วเหมือนปลาที่ถูกเฉือนออกเป็นชิ้นๆย่อมหมกไหม้อยู่ในนรกตลอดปีนับไม่ถ้วน เก้าสิบ มีกายถูกไฟเผาไหม้ทั้งภายใน ทั้งภายนอกอยู่เป็นนิจ แสวงหาทางออกจากนรก ก็ไม่พบประตูที่จะออก เก้าสิบเอ็ด จึงวิ่งหนีไปทางประตูด้านทิศตะวันออก จากนั้นก็วิ่งกลับไปทางประตูด้านทิศตะวันตก วิ่งไปแม้ทางประตูด้านทิศเหนือ จากนั้นก็วิ่งกลับไปยังประตูด้านทิศใต้ วิ่งไปถึงประตูใดๆประตูนั้นๆก็ปิดทันที เก้าสิบสอง นับเป็นเวลาหลายพันปีชนทั้งหลายที่ตกนรก ต้องประคองแขนคล่ำครวญเสวยทุกข์มิใช่น้อย เก้าสิบสาม เพราะเหตุนั้นบุคคลไม่ควรระรานคนดีเพราะท่านมีความสำรวมมีตบะ ประดุจอสรพิษที่พิษกล้าที่โกรธแล้วหลีกเลี่ยงได้ยาก เก้าสิบสี่ พระเจ้าอัจชุนะทรงเป็นใหญ่ในแคว้นเกตกะ มีพระวรกายกำยำล่ำสัน ทรงเป็นนายขมังธนูผู้ยิ่งใหญ่ มีพระมหาตั้งพัน ก็หายสาบสูญไปเพราะระรานโคตมะฤาษี เก้าสิบห้า พระเจ้าทันทกีได้ทรงเอาธุลีโปรยใส่กีสวัชชะฤาษี ผู้ไม่มีกิเลสเพียงดังธุลี พระองค์ทรงถึงความพินาศเหมือนต้นตาลถูกตัดราก เก้าสิบหก พระเจ้ามัชชะคิดร้ายมาตังคะฤาษีผู้เรืองยศ จึงได้หายสาบสูญไปพร้อมทั้งบริษัทแคว้นของพระองค์ก็กลายเป็นป่าไม้ในกาลนั้น เก้าสิบเจ็ด ชาวเมืองอันทกะ เวนัทยะ ระราน กันหทีปยะนฤษี ต่างถือไม้พองตีกันและกันก็พากันไปถึงสถานที่ชำระโทษของพญายม เก้าสิบแปด ส่วนพระเจ้าเจจจะพระองค์นี้ เมื่อก่อนทรงเหาะไปในอากาศได้ ถูกกบิลดาบทสาปมีอัตภาพเสื่อมสิ้นฤทธิ์แล้ว ถูกแผ่นดินสูบถึงสิ้นพระชน เก้าสิบเก้า เพราะเหตุนั้นแหละบัณฑิตทั้งหลายจึงไม่สรรเสริญการถึงความลำเอียงเพราะความชอบ บุคคลไม่พึงมีจิตคิดประทุษร้าย พึงกล่าววาจาที่ประกอบด้วยความจริง หนึ่งร้อย ถ้าว่าคนใดมีใจประทุษร้าย เพ่งเล็งมุนีผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจารณะ เขาจะไปสู่นรกเบื้องต่ำ หนึ่งร้อยเอ็ด ชนเหล่าใดพยายามพูดคำหยาบคาย ด่าว่าผู้เฒ่า ชนเหล่านั้นจะไม่มีที่พึ่ง ไม่มีทายาท เป็นเหมือนต้นตาลที่ถูกตัดรากถอนโคน หนึ่งร้อยสอง อันหนึ่ง คนใดฆ่าบรรพชิตผู้ทำกิจเสร็จแล้ว ผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ คนนั้นย่อมหมกไหม้อยู่ใน กาลสุตตนรกตลอดราตรีนาน หนึ่งร้อยสาม อันหนึ่ง พระราชาพระองค์ใดไม่ตั้งอยู่ในธรรม ทรงมีอคติ เที่ยวกำจัดแคว้น ทำชนบทให้เดือดร้อน สิ้นพระชนแล้วจะหมกไหม้อยู่ในตาปณะนรก หนึ่งร้อยสี่ และเท้าเธอจะต้องหมกไหม้อยู่ตลอดแสนปีทิพย์ จะถูกกลุ่มเปลวเพลิงห้อมล้อมเสวยทุกขเวทนา หนึ่งร้อยห้า เปลวเพลิงจะเปล่งรัศมีพวยพุ่งออกจากพระกายของเท้าเธอ สารพางกายพร้อมทั้งขนและเล็บทั้งหลายของสัตว์ ผู้มีไฟเป็นอาหารจะลุกโชนเป็นอันเดียวกัน หนึ่งร้อยหก สัตว์นรกมีกายถูกไฟครอก ทั้งภายในและภายนอกอยู่เป็นนิจ ถูกความย่ำยี ร้องครวญครางอยู่เหมือนช้างถูกสับด้วยตะขอ หนึ่งร้อยเจ็ด คนใดเป็นคนต่ำช้า ฆ่าบิดาเพราะความโลภหรือความโกรธ คนนั้นย่อมหมกไหม้ในกาลสุตตะนรกตลอดราตรีนาน หนึ่งร้อยแปด คนผู้ฆ่าบิดาเช่นนั้นจะต้องหมกไหม้อยู่ในโลหะกุมพีนรก และนายนิรยาบาลทั้งหลายจะใช้หอกแทงเขาผู้ถูกต้มจนไม่มีหนัง ทำให้ตาบอด ให้กินปัสสาวะและอุจจาระเป็นอาหาร แล้วกดคนเช่นนั้นให้จมลงในน้ำกรด หนึ่งร้อยเก้า นายนิรยาบาลบังคับให้สัตว์นรกกินน้ำอุจจาระ ที่ร้อนจนเดือดพล่าน และก้อนเหล็กแดงที่มีไฟลุกโชน ถือเอาผานที่ยาว และร้อนอยู่ตลอดราตรีนาน งัดปาก เมื่อปากเปิดอ้าจึงใช้เบ็ด ที่ผูกสายเชือกดึงลิ้นออกมา และจึงยัดเหล็กแดงเข้าไป หนึ่งร้อยสิบ ฝูงสุนัขดำ ฝูงสุนัขด่าง ฝูงนกแร้ง ฝูงกาป่า และฝูงนกปากเหล็ก พากันรุมจิกสัตว์นรกผู้กำลังดิ้นทุรนทุราย แบ่งกันกินเป็นอาหารพร้อมทั้งเลือด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด สัตว์นรกผู้ฆ่าบิดานั้น มีร่างกายแตกปริไปทั่ว เหมือนต้นตาลที่ถูกไฟไหม้ นายนิรยบาลทั้งหลายจะเที่ยวติดตามทุบตี จริงอยู่ นายนิรยบาลเหล่านั้นมีความยินดี แต่พวกสัตว์นรกนอกนี้ได้รับทุกข์ทรมาน คนผู้ฆ่าบิดาทุกจำพวกในโลกนี้ ต้องตกอยู่ในนรกเช่นนั้น หนึ่งร้อยสิบสอง อันหนึ่ง บุตรฆ่ามารดา ตายจากโลกนี้ไปแล้ว เข้าถึงที่อยู่ของพญายม ต้องเสวยทุกข์อย่างร้ายแรงด้วยผลกรรมของตน หนึ่งร้อยสิบสาม นายนิรยบาลทั้งหลาย ที่มีพละกำลังอย่างยิ่ง จะใช้ขนหางสัตว์ที่เป็นลวดเหล็กแดง มัดบีบคั้นสัตว์นรกที่ฆ่ามารดาผู้ให้กำเนิดอยู่เสมอเสมอ หนึ่งร้อยสิบสี่ บังคับให้สัตว์นรกนั้น ผู้ฆ่ามารดาดื่มเลือดที่มีอยู่ในตน ที่ไหลออกจากร่างกายของตน ซึ่งร้อนปานประหนึ่งน้ำทองแดงที่ละลายคว้าง หนึ่งร้อยสิบห้า สัตว์นรกนั้นลงสู่ห้วงน้ำที่คล้ายน้ำหนอง น้ำเลือด มีโคลนตม คูด อันน่าเกลียด มีกลิ่นเหม็นดุจซากศพแล้วยืนอยู่ หนึ่งร้อยสิบหก ณ ห้วงน้ำนั้น หมู่หนอนปากเหล็ก มีร่างกายใหญ่โตเหลือประมาณทำลายผิวหนัง ชายชอนเข้าไปในเนื้อและเลือด กัดกินสัตว์นรกนั้น หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ก็สัตว์นรกนั้นตกถึงนรกแล้ว ก็จมลงไปประมาณร้อยช่วงคน ซากศพอันเน่าก็เหม็นฟุ้งตลบไปโดยรอบตลอดร้อยโยชน์ หนึ่งร้อยสิบแปด จริงอยู่แม้คนที่มีจักษุ ก็จะเสื่อมจากจักษุทั้งสองได้เพราะกลิ่นนั้น ขอถวายพระพรพระเจ้าพรหมทัต คนฆ่ามารดาย่อมได้รับความทุกข์เช่นนั้นแหละ หนึ่งร้อยสิบเก้า หญิงที่รีดลูกทั้งหลายจะต้อง ย่าง เหยียบนรก คนมีคมมีดโกนอันคมกริบ ที่ไม่น่ารื่นรม แล้วตกไปยังแม่น้ำเวตรณีซึ่งข้ามไปได้ยาก หนึ่งร้อยยี่สิบ ต้นงิ้วทั้งหลายล้วนแต่เป็นเหล็กมีหนามยาวสิบหกองคุลี ห้อยย้อยปกคลุมแม่น้ำเวตรณีซึ่งข้ามไปได้ยากทั้งสองฝั่ง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด สัตว์นรกเหล่านั้นมีเปลวเพลิงลุกโชนขึ้นไปเบื้องบนหนึ่งโยชน์ มีกายเร่าร้อนด้วยไฟที่เกิดเอง ยืนอยู่เหมือนกองไฟที่ตั้งอยู่ในที่ไกล หนึ่งร้อยยี่สิบสอง หญิงผู้ประพฤตินอกใจสามีก็ดี ชายผู้คบชู้กับภรรยาคนอื่นก็ดี พวกเขาเหล่านั้นต้องตกอยู่ในนรกอันเร่าร้อนมีหนามแหลมคม หนึ่งร้อยยี่สิบสาม สัตว์นรกเหล่านั้นถูกอาวุธทิ่มแทง ก็กลิ้งกลับเอาศีรษะลงเบื้องล่าง ตกลงไปเป็นจำนวนมาก ถูกเหลาเหล็กทิ่มแทงร่างกายจนนอน ตื่นอยู่ตลอดกาลอันยาวนาน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ต่อแต่นั้นเมื่อราตรีสว่างแล้ว สัตว์นรกทั้งหลายก็ถูกนายนิรยบาลซัดเข้าไปยังโลหะกุมพีอันใหญ่ อุปมาดังภูเขามีน้ำร้อน อันเปรียบได้กับไฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บุคคลผู้ทุศีลถูกโมหะครอบงำ ย่อมเสวยกรรมของตนหมกไหมอยู่ ที่ตนกระทำชั่วไว้แล้วในปางก่อน ตลอดวันตลอดคืนอย่างนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบหก อันหนึ่งภรรยาที่เขาไถ่มาด้วยทรัพย์ ดูหมิ่นสามี หรือแม่ผัวพ่อผัว หรือแม่พี่ชาย พี่สาวของสามี หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นายนิรยบาลทั้งหลายจะเอาเบ็ดเกี่ยวปลายลิ้นของเธอ ดึงออกมาพร้อมทั้งสายเบ็ด เธอเห็นลิ้นของตนยาวประมาณหนึ่งวา เต็มไปด้วยหนอน ไม่อาจจะบอกใครให้ทราบได้ จึงตายไปหมกไหม้อยู่ในตาปณะนรก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด พวกคนฆ่าแกะ ฆ่าสุกร จับปลาดักสัตว์ พวกโจรพวกคนฆ่าวัว พวกนายพรานและพวกที่กล่าวอ้างโทษว่าเป็นคุณ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า พวกเขาถูกนายนิรยบาลทั้งหลายเข็นฆ่าด้วยหอก ด้วยค้อนเหล็ก ด้วยดาบด้วยลูกศร และศีรษะจะปักดิ่งลงไปยังแม่น้ำกรด หนึ่งร้อยสามสิบ ส่วนคนผู้ตัดสินคดีไม่เป็นธรรมและพวกถูกนายนิรยบาลทุบตีด้วยค้อนเหล็กทุกเย็นทุกเช้า ต่อแต่นั้นจะต้องกินอาเจียนที่สัตว์นรกเหล่าอื่นคายออก ที่มีอัตภาพลำบากทุกเมื่อ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ฝูงกา ฝูงสุนัขจิ้งจอก ฝูงแร้ง และฝูงกาป่า ปากเหล็ก จะพากันรุมจิกกัดกินสัตว์นรก ผู้กระทำกรรมหยาบช้า ซึ่งกำลังดิ้นรนอยู่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง เหล่าชนผู้เป็นอสัตบุรุษ ใช้ธุลีฉาบปกปิดร่างกาย ฆ่าเนื้อด้วยเนื้อต่อ หรือฆ่านกด้วยนกต่อ ชนเหล่านั้นต้องไปตก อุสธนรก หนึ่งร้อยสามสิบสาม ส่วนสัตบุรุษทั้งหลายย่อมไปสู่เทวโลกเบื้องบน เพราะกรรมที่ตนประพฤติดีแล้วในโลกนี้ ขอมหาบพิตรโปรดทอดพระเนตร ผลกรรมที่บุคคลประพฤติดีแล้วเถิด เทพเจ้าทั้งหลายพร้อมทั้งพระอินทร์และพระพรหมก็มีอยู่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ข้าแต่มหาราช เพราะเหตุนั้น อาตมาภาพขอถวายพระพร ขอพระองค์ผู้เป็นเจ้าแห่งแคว้น จงทรงประพฤติธรรม โดยประการที่บุคคลประพฤติธรรมดีแล้ว ไม่พึงเดือดร้อนในภายหลังเถิด สังกิจจชาดกที่สอง จบ รวมชาดกที่มีในนิบาตนี้ หนึ่ง โสนกะชาดก สอง สังกิจจชาดก สัทธินิบาต จบ